ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอสันกำแพง จัดตั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 3 รอบ ในปีพ.ศ. 2534 โดยใช้พื้นที่ราชพัสดุของโรงเรียนสันกำแพงเดิม วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2534 โดยนายชนะศักดิ์ ยุวบูรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เดือนกันยายน พ.ศ. 2534 เสร็จสิ้นในเดือนเมษายน 2535 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2536 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสันกำแพง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 08.30 น. ถึง 17.00 น. วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 09.00 น. ถึง 16.30 น. หยุดในวันหยุดนักขัตฤกษ์ ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสันกำแพง ได้ดำเนินการจัดตั้งและส่งเสริมสนับสนุนบ้านหนังสือชุมชนในเขตอำเภอสันกำแพง ที่มีความพร้อมเป็นศูนย์กลางของการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชน ได้เสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาความรู้ ความคิด มีการให้บริการข้อมูลข่าวสาร สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ สร้างความเพลิดเพลิน และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาส พลาดโอกาส และขาดโอกาสทางการศึกษา ได้รับโอกาสทางการศึกษาในรูปแบบการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน 2. เพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้โดยจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชนให้เป็นห้องสมุดประชาชนของชุมชน เป็นธนาคารความรู้ใกล้บ้านสามารถเข้าถึงได้ง่าย 3. เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในรูปแบบบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย ประชาชนทุกช่วงวัยในเขตอำเภอสันกำแพงจำนวน 3,000 คน ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานที่ผ่านมา มีกิจกรรมที่กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี และผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้แสดงออกถึงความพึงพอใจในการทำกิจกรรมตลอดจนเห็นความสำคัญของการอ่าน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ ทั้งนี้ กลุ่มผู้สูงอายุยังได้ฝึกทักษะการอ่าน ช่วยป้องกันการลืมหนังสือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอสันกำแพง ร่วมกับครู กศน.ตำบล และภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินงานการจัดกิจกรรม บ้านหนังสือชุมชน ที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจตามความต้องการของชุมชน อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำกระเป๋าผ้า DIY ลวดลายธรรมชาติ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำพวงกุญแจดอกแก้ว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ หมุนเวียนสื่อ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำยาดมสมุนไพร กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำวุ้นแฟนซี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำไม้กวาดดอกหญ้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำดอกไม้จันทน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำผ้ารองเขียง